สวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผม พบกันตอนเย็นๆในวันที่ 26 นะ อัดคลิปตอนเย็นนี่ก็ดีนะฮะ ได้เวลาหลังจากนำวัวเข้าคอกเรียบร้อยนะก็มาเดินเลาะทุ่งแล้วก็อัดคลิปให้ชม คลิปนี้จะพาไปชมอิทธิพลเลข 8 กับเลข 3 นะ งวดที่แล้วเสนอแต่เลข 8 ว่าจะแยกชุดแต่ก็เอาใส่ชุดเดียวกันได้นะ เป็นเวอร์ชั่นที่ 1 บวก 8 เวอร์ชั่นที่ 2 บวก 3 บวกทั้ง กี่หลัก 6 7 8 หลักไปเลยนะ หมื่นแสนพัน ร้อยสิบหน่วยกับเลขล่างนะหน่วย 10 ล่าง ก็ตั้งเป็นหลักแล้วก็บวกตามชมปลายปากกาดีกว่าครับผม ว่าผลลัพธ์จะลงตัว ได้ไหมนะพอจับเป็นตัวเลขได้ไหม งวดที่แล้วเข้าแต่หลัก 10 นะ 9 นะหลักหน่วยไป 4 นี่เป็น 94 ไม่เข้า 90 นะ ต่อไปเราจะแลกหลักกันนะ ตามชมครับผม ตามชมตามชม มาชม ท้องทุ่ง ใกล้ๆหัวค่ำมันเป็นยังไงนะ เขียดก็เริ่มร้องแล้วนะงิกแงกงิกแงกงิกแงกแล้ว เขียดไตนาเอ้ยเขียดบักเอะเอ้ยเขียดอะไรบ้างนะ เดี๋ยวปรับกล้องนิดหน่อยนะสูงเกินไป เลื่อนเพจเข้ามาหน่อยหนึ่งนะ ฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผมตามกติกากันก่อน คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นช่องปู่เยี่ยมพารวย 0801431692 นะ เลขอิทธิพลเลข 8 กับเลข 3 นะ 1 มิถุนายน 2567 เวอร์ชันที่ 1 บวก 8 เวอร์ชันที่ 2 บวก 3 ทวนให้ดูหนึ่งงวดนะ นี่หลังจากเข้าต่อเนื่องมา2 งวดนะนี่ วันนี้นะ 92 กับ 98 แม่ได้2 ตัวงวดนี้ได้6 ตัว มี 1661 ด้วยนะนี่ งวดนี้ได้ 4 นะ 9 หลัก 10 ติดอยู่นะแต่ว่าไม่ลงตัวที่ 90 นะ ไม่ลงตัวที่ 90 ล่างได้1788บวกแล้วได้95 9บวก5เป็น4 9เราล่างเราไม่จับนะเราจับเฉพาะบนนะ ไม่เข้านะว่าจะเป็น9449นี่994นะไม่ไปนะ ไปที่09อะไร690นะ เรามาตามต่อแนวทางงวดนี้นะฮะ อิทธิพลเลข8จะเป็นยังไงนะเรายกลงมาเลยนะ เวอร์ชันที่1เวอร์ชันที่2นะฮะ ยกหลัก เสียนเลยลงมาเลยนะ9 8นะนี่อะไรนี่980ขออภัยจาม116 17 980 116 17บวกด้วยอิทธิพลเลข ตัวไหนครับผม เลข8บวกหมดเลย8บวกทุกหลักนะ บวกทุกหลัก ได้ตัวไหนบ้างครับ9บวก8เป็น17 8บวก8เป็น16 0บวก8ได้8 1บวก8ได้9 1บวก8ได้9 8บวก6เป็น14นี่ มันลง994ถ้าลง0ยังว่ากันหน่อย8บวก1เป็น9 7บวก8เป็น15 95นะบวก3ลองดูนะ3 3 3 3 3 3 3 3หลายตัวละ6ตัว7 8พอดี9บวก3เป็น12แล้วครับผม8บวก3เป็น11 0บวก3ได้3 1บวก3ได้3 1บวก3ได้4 1บวก3ได้4 6บวก3ได้9 1บวก3ได้4 3บวก7ได้0ตำแหน่งที่เราจะจับนะ เราตำแหน่งนี้นะนี่9นะ9กับ4จับ4กับ9นะครับผม เรามาดูวันนี้นะฮะ มาตาม6กับ9นะ เอาชนก่อนนะชนไว้ก่อน ชน4กับ9นะฮะ เราจะเอา4กับ9นี่เราไปจับนะ แต่ว่าเราจะ ผ่านไปแล้วไม่จับนะฮะ เรามาดูวันนี้เลยนะครับผม2 0 5 6 9 0 6 0 2 0 5 6 9 0 6 0 2เวอร์ชันนะ ชนกันที่ตัวไหน8บวกครับผม8บวก2เป็น0 0บวก8ได้8 5บวก8เป็น13 6บวก8เป็น14 9บวก8เป็น17 0บวก8ได้8นะ6บวก8เป็น14 0บวก8ได้8อ้าวสีเขียวหมดเลยนะ มาดูเวอร์ชันที่2นะบวกด้วย3จะได้ตัวไหนฮะสีน้ำเงินเขียนนะฮะ 2บวก3เป็น5 0บวก3เป็น3 3บวก5เป็น8 6เป็น9 9บวก3เป็น2 0บวก3ก็ได้3 3บวก6เป็น9 0บวก3ได้3ตัวที่เราจะใช้นะ8กับ3ตัวชนนะ ชนที่8กับ3ครับผม ชน2ตัวนะ3มา8มานะ ถ้าชนกันอย่างนี้จะมา1ตัวนะครับผม3กับ8จะต้องมาตัวแน่ๆนะฮะ ไม่3ก็ต้อง8จะต้องมานะ ลองจับลองดูนะ ถ้า3มาฝั่งนี้นะ จะมาที่ตัวไหนนะ36 39 32 35 38 1 2 3 4 5เอา5ตัวนะฮะ ถ้า8มาฝั่งนี้นะ มาอะไร8 8 1 8 4 8 7 8 0 8 3 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 10ตัวพอดีนะ ชนกัน3883นะแม่ลงท้ายมาชนกันพอดีนะ ให้ระวังนะ35 36 39นะ กลุ่มนี้นะ หมดเวลาพอดีครับผม เรามาดูว่า อิทธิพลเลข8กับ3จะมาตามนัดหรือไม่นะ 32 39นี่มันอยู่ใกล้กันเนี่ย87ไม่มีนะ8มีแต่84ตรงนี้นะ83นี่นะ อ่ะหมดเวลาพอดีครับผมไปแล้วไปแล้วไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องด้วยนะครับ อย่าข้ามโฆษณานะครับชมให้จบ